ณตอนเนี้ย
ครับ
ในหัวยังมีแต่ปักตะกร้า
โอ
คืออยาก้จะปักตะกร้าไปให้ไกลที่สุด ก็คือปักตะกร้าจะต้องมาสักเดือนมาเรื่อยๆ <laughs> อยากจะให้แบบปักไปเรื่อยๆพ่อค้าแม่ค้าได้แบบใช้เพลงของเราในการแบบ
จบที่ อ๋อโอเคมาเรื่อยๆจริง จริงนะขายนี่เขาเปิดทั้งวันทั้งคืนนะคุณเจ
โอ้ ยเนี่ยพี่อยากให้พ่อค้าแม่ค้าไปใช้อ่ะแล้วแบบ
เออ
ติดตะกร้าจริงได้ด้วยแล้วไปขายของสนุกสนุกเนาะยอดดียอดพุ่ง
อืม ใช่
คนสวยๆอย่างเรา แฟนก็ยังไม่มี มีแต่มิจฉาชีพโทรหา เรา Everybody ปักตะปักตะกาปักตะปักตะกากาช้าหมด อดนะคะ ปักตะกาตะกาตะกากดหนูใส่ตะกาเอาให้หมดบัญชีเลยนะ ช้าหมด อดนะคะ ปักตะกาตะกาตะกา CF แล้ว no CC ถ้าพี่แคนขึ้นมาฟิลินคงไม่ดี
ทางกล้อง
ขอหนูขอได้ไหมขอจอขอใจดำเนินใจหนูที บัญชีหัวใจของพี่หนูขอถอนหมดเลยสักทีสักที จ่ายแล้ว no refund เอาหนูใส่ถุงหิ้วไปด้วยเลยสิ ปักตะปักตะไคร้ปักตะปักตะไคร้ใครช้าหมด อดนะคะ ปักตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ปักตะปักตะปู ปักตะปักตะปูปูช้าหมด อดนะคะ ปักตะปูตะปูตะปู คือคอมเมนต์เวลาพี่ลงในเพลงของพี่อ่านไล่อ่านหมดเลยนะ
อืม
ทุกอ่านเป็นหมื่นพี่ก็อ่าน
อืม